ให้ซ้อมก่อนแต่นี่ลำเขียวพอลำเขียวจบปั๊บเนี่ยก็เกี่ยวได้เลยนะครับเกี่ยวได้เลย
มากันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่มามาหรือมา
มีลำเขียว
แม่มา เถิดนะแม่มามาหรือมา
ขยับนั่นเห็นไหมไหนเผลอขยับแล้ว ทางนาต้องขยับอยู่ครับขยับขยับ
แม่มา มาเถิดแม่นุชน้องที่จะเป็นของให้น้องเป็นปี
ขยับ ตามน้องๆดูขยับ นี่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 คนตะพงเห็นว่าเนี่ยคนระยองขยับ
ต่อยกระยิกตอดน้ำแห้งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปี
แต่อย่าโยกเขียวอ่ะไอ้ที่ถือกันนะเขียวจริงนะที่ถ้าขยับเนี่ยเขียวไม่ใช่เขียวจริงนะ
มาเถอะนะ แม่มามาหรือมา แม่มามาเต้นกำยำยา
เดี๋ยวยับไม่ได้นะ
กันในนานี่เอ้ยเฮ้ยเอ้ยนี่เอ้ยมาเต้นกำยำยา
นี่นี่นี่
กันในนานี่เอ้ย
ก็เรียกลำเขียวเกี่ยวข้าว
นายเอ่ยเอ่ยราพ่อมามาหรือมา
เอ้าเฮ้ย
พ่อมา
แน่แน่ดูคุณนายร้องทัวดูคุณนายร้องทัวแม่ขยับเฮ้ย
ฝนกระจายปลาย แล้วน้องจะมาอย่างไร
เอ้า
เอ่ยเอ่ยอย่างไรเอ่ยฝนกระจายไปนาแล้วน้องจะมาอย่างไร
เอาละครับ เกี่ยวได้ครับ1 2 3เกี่ยวได้เลยขอเสียงตบมือดังๆ